สบายดี
สบายดี
มื้อนี้สิมาฮ้องเพลง
เพลงเพลงเอ้ย
สวัสดีครับ
อ๋อครับอืม
มื้อสิมาฮ้องเพลง
เอาเหียบตากอนอ่ะ
お前はもう
กดกด
กดทำไม
เป็นยากแล้ว
เริ่มพี่น้อง
ห้องเจ็ดเลย
อะไรเบิ่งจุดห้องเบา
สุบนะ
โอ้แม่
ถามหา เทปตีละ สีพี่น้องบ่มันแม่นของไงแต่ก็พอสีได้อยู่น้องสีน้องบ่สีพี่น้องบ่
ตัดต่อเลย พอแม่ก็เว้ามาเรื่องห้อง
แม่
ถามหา ว่ามีคนนั้นไปไสแล้วนะ
ตอน
ตอนนี้ก็ยังให้ยามหน้า
โอ้ยังไม่
อยากได้เจ้าหันละมาสวยงามแล้วแล้วแล้ว
ไม่ห้องว่าไม่ห้องมันก็ได้แน่จ้า
สิลงเลยเลยคลิปนี้
โอ้จ้า
นี่กินดาบีบีเด้อ
นี่ดีเด้ออืมอืม
ช่องมิงบานป่า
เจ็ดทำไมเสือ
เจ้าให้มันทั้งใจ
ทั้งที่ก็หัวเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มือใดโจเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา
ประมาณกระดุย
เขานั้นเหตุที่เจ้าต้องเสียใจ
ต้อง
คนนี้จะบ่เห็น
ชั่น
แอคชั่น
อุ้ย
ร้องเลย
คือจึงภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว จำบทเอาสมาของเพลงกับโปรโมท
อุ้ย
เจอหน้าเธอหัวใจฉัน สั่นเจอหน้าเธอนั้นแทบหยุดหายใจตกหลุมรักเธอเข้าไป จังจัง ขึ้นไม่ไหวหัวใจมันหมดแรง แค่เพียงได้เห็นหน้า
แก้มแดง
เหมือนจะลงแดงอยู่ตรงนั้น
เธอคือ
เธอคือ
นางฟ้าที่เดินบนดินให้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มากมาย หน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มีเงินทองมาของใส
มี
แต่ของที่อยู่ข้างในใจ
คือ
คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวสิงไข่ยี
ไปก่อนหลายควาย
บ๊ายบาย